ไปต่อกันที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะวาง3มาตรการคลี่คลายมีเหตุการณ์รอรับน้ำรับมือน้ำท่วมเน้นดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็วค่ะ นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 8 เป็นประธานการประชุมทางไกลเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีสถานการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มครั้งที่ 2/2567 ร่วมกับกองสาธารณสุขฉุกเฉินสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 8 ได้กล่าวว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมและดินโคลนถล่มเป็นวาระสำคัญที่ทุกหน่วยงานรัฐต้องร่วมกันบูรณาการดูแลและช่วยเหลือประชาชนซึ่งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.ที่มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งคณะทำงานสปช.โดยมีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและมีผู้แทนกระทรวงต่างๆรวมถึงกระทรวงสาธารณสุขเข้าร่วม เพื่อประมวลข้อมูลบูรณาการแก้ไขปัญหาน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังน้ำเอ่อล้นตลิ่งดินโคลนถล่มให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศทรัพยากรน้ำและคาดการณ์สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นประสานช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมวางแผนประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนและรายงานผลต่อสปช.โดยให้ทุกหน่วยงานเข้าช่วยเหลือตามบทบาทหน้าที่อย่างรวดเร็ว กระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลสุขภาพประชาชนมีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขมอบหมายให้มีการประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีวาตภัยอุทกภัยและดินโคลนถล่มทุกวันโดยตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 18 กันยายน 2567 ยังมีสถานการณ์ดังกล่าวใน 9 จังหวัดจึงได้เปิดให้บริการศูนย์พักพิงรวม 57 แห่ง ส่วนการดูแลให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขแก่ประชาชนได้ไปเยี่ยมบ้านตรวจรักษาและมอบชุดดูแลสิ่งแวดล้อมซึ่งโรคที่พบมากที่สุดคือน้ำกัดเท้ารองลงมาคือเวียนศีรษะมีปัญหาด้านระบบทางเดินหายใจระบบผิวหนังเช่นแพ้ผื่นคันและระบบทางเดินอาหารทั้งนี้มีการจัดทีมปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุขรวม 941 ทีมให้การดูแลช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางได้แก่ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุและอื่นๆผู้ป่วยฟอกไตจิตเวชพร้อมสนับสนุนยาและเวชภัณฑ์ได้แก่ยาชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยยาน้ำกัดเท้ายาสามัญประจำบ้านยากันยุงและวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่รวม 55,502 ชุด จากการคาดการณ์สถานการณ์ได้วางมาตรการรองรับเป็น 3 ส่วนดังนี้ 1. จังหวัดที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายคือเชียงรายให้เฝ้าระวังโรคระบาดจากน้ำท่วมและออกคำแนะนำประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเช่นทีมกู้ชีพกู้ภัยตรวจสอบน้ำกินน้ำใช้ของประชาชน 2. จังหวัดที่ยังมีสถานการณ์ให้ดูแลประชาชนในชุมชนและศูนย์พักพิงวางระบบป้องกันโรคระบาดในศูนย์พักพิงป้องกันสถานบริการไม่ให้ได้รับผลกระทบและประเมินความต้องการสิ่งสนับสนุน 3. จังหวัดที่รอรับน้ำต่อไปหรือมีความเสี่ยงคือกลุ่มแม่น้ำโขงได้แก่จังหวัดมุกดาหารนครพนมอำนาจเจริญอุบลราชธานีและกลุ่มรับผลกระทบจากพายุดีเปรสชันทั้งภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดประเมินความเสี่ยงสถานบริการสำรวจกลุ่มเปราะบางเตรียมแผนการเคลื่อนย้ายไปที่ปลอดภัยและเตรียมความพร้อมยาและเวชภัณฑ์ให้เพียงพอ